สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel SannyMoon วันนี้นะคะ นุ่มจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ ซึ่งมันชื่องานอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ก็เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ โดยนุ่มอ่ะไปเจอมาในแอป Lemon Egg นะ อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆนะ แต่ว่าเขาโฆษณาเนาะ มันยิง ad มาเราก็เลยลองโหลด แล้วทีนี้มันก็เลยแล้วมันมีเหมือนเขาเรียกอะไร ให้ทดลองหน้าว่าแบบเราหน้ารูปอะไรใช่ไหม นุ่มอ่ะคิดมาตลอดว่าตัวเองหน้ากลมนะทุกคน เวลาถ่ายรูปคือกลมเป็นกลมจริงๆนะ แต่พอเราไปทำในเนี้ย แล้วมันบอกเราเป็นรูปไข่อะเราก็จะเชื่อมันนะคะ ว่าเราเป็นหน้ารูปไข่ <laughs> โอเค ซึ่ง ในแอปอะมันบอกเราว่าเราอะต้องแต่งหน้าโทนพีชใช่ไหม นี่ก็เลยไปหาดูในแอปมันนั่นแหละ ก็ย้ำนะว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะทุกคน ก็ เราก็เลยจะมาลอง แต่งหน้าเป็นโทนพีชนะคะ เรามาดูของคนนี้ <laughs> ดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะคะทุกคน เราจะมาลองกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ดูดิ ข้างหลังอย่าไปสนใจนะทุกคน ข้างหลังคือรกมาก อ่ะ เริ่มต้นนะคะ อิดเราเนี่ย ไม่รู้มีไหม แต่ว่าเราก็ใช้สีเดิมของเราคือตัวนี้นะคะ พัมคินนะคะ ทาเข้าไป เขาบอกว่าให้ทาข้างบนด้วย แบบเหมือนทาให้ทั่วไปเลย เอ้ย เราลืมอะไรหรือเปล่า เราลืมทารองพื้นว่ะ อ่ะ อย่าเพิ่ง โอเค เราไปรองพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการใช้สีอิดที่เขาพูดนะทุกคน อ่ะ ลงรองพื้นนะจ๊ะ ทาให้ทั่ว อันนี้แสงจาก ดวงอาทิตย์เลยนะจ๊ะทุกคน ไม่มีการปรับแสงแต่อย่างใด แต่ไม่รู้มีฟิลเตอร์จากโทรศัพท์หรือเปล่านะ แต่นี่เราใช้กล้องตัวเองสดนะ โอเคก็ทาไปประมาณนี้นะคะทุกคน ทาสีที่เข้มกว่า เข้าไปเดี๋ยวขอทาอีกทีหนึ่ง นะ ขอทาอีกทีหนึ่งนะ โดยการใช้สีอันนี้ Dusty Rose นะคะ ตัวนี้ ก็นะ ทำผิดทำถูกทำมั่วทำตัวไปก่อนนะคะทุกคน อ่ะ โอเคนะ โอ้โห เลยไปยันจะถึงคิ้วแล้วแม่ อ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะเอาเป็นสีที่เข้มขึ้น เราขอเป็นสีพัมคีนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันน่าจะเข้มหรือยังไง ผสมกันแล้วกันอะ ผสมกับตัวเวลเวทนะคะ เอามา คืออันเนี้ยมันบอกให้ลงข้างบนแบบเยอะแบบเขาเรียกอะไรให้ทั่วสูงใช่ไหมแต่อันเนี้ยให้เอาข้างล่าง อันนี้ดูจากในข้างล่างนี่เลยนะ ในรูปภาพตัวอย่างเลยนะ คือสวยไม่สวยนี่ก็คือตามภาพนะทุกคน ตามภาพเลย โอเคปะ <laughs> โอเคนะ ได้ปะ คือแสงมันสว่างมากจนแบบดูสีไม่รู้เรื่องอะ อ่ะ โอเค ก็ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่า ได้สิ นี่ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้ลงรองพื้นตรงถุงใต้ตา แบบเหมือนอารมณ์แบบตืดๆ แล้วก็ตืดๆ อย่างนี้นะทุกคน อ่ะ ให้ดูตัวอย่างเนี่ย มันบอกประมาณนี้ <laughs> ไม่เข้าใจ แต่ไหนๆลงมาแล้วก็ลงไปก่อนละ ลงสีน้ำตาล ตึ๊บตึ๊บอ่ะ ลองดูนะ ไม่รู้นะ แล้วก็ ลงข้างล่าง แล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยตามลูกศร แป๊บนึงนะ เราไม่ได้ โอเคทุกคนเราไปทำมาใหม่แล้วนะ ก็มันก็ดูดีขึ้นเหมือนกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นการลงสีให้มัน เพิ่มสีอะค่ะ ก็คืออาจจะเป็นสีส้มๆพัมคินนี่เหมือนเดิมนะ ให้เราเอาสีอะอันนี้ไม่รู้ถูกไหมนะ อาจจะหมายถึงว่าให้เราทำอันเนี้ย ปัดๆฮะ ประมาณนี้ป่ะ ไม่รู้นะ ลองดู โอ้ยเข้าตาแล้วลูก ก็คือประมาณนี้มั้ง ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ งง น้ำตาลอะ เขาเรียกอะไรนะ มาเหมือนคัดเบ้าเนาะใช่ป่ะ แบบแป๊บหนึ่งนะ ขออภัยในความเงียบ มันให้ขีดอายไลเนอร์สีอ่อนคือตรงช่วงหางตา ซึ่งเราอะมีดินสออยู่ นะคะ สีแต่มันเป็นสีดำนะอายไลเนอร์เราอะแต่เราก็จะมาใช้แทนมันเลยนะคะ เพราะมีก็จะต้องใช้นะจ๊ะ จะมาลองดูนะว่า รอดหรือไม่รอด แต่บอกเลยว่านุ่มจะเป็นคนที่หนังตามันมากนะ คือ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นที่เหงื่อหรืออะไรหลายๆอย่างนะ มันก็เลยทำให้แบบหนังตามันๆนะ ประมาณนี้ได้ไหม เท่ากันเปล่าก็ไม่รู้ งั้น งงมากเลย ใช่จริงไหมเนี่ย งั้นจะขอแหวกแป๊บนึง แหวกแนวคือกรีดอายไลเนอร์ให้มันขึ้นมาหน่อย ก็อันนี้จะเป็นการกรีดอายไลเนอร์ขึ้นมาที่ตรงกลางกลางตาหน่อยนะ ของนมนะ เอ้ย นี่พูดตรงนะ ทำถูกจริงปะเนี่ย ทำไมมันดูแปลกๆวะ <laughs> มันใช่จริงปะเนี่ย ทำไมในรูปเขาดูแบบ จืดๆ แต่ทำไมของเรามันดูแบบ น่ากลัว เขาทำถุงใต้ตา คือดูที่รูปนะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหม ถ้าทุกคนสังเกตนะ ตรงเนี้ยเห็นปะ ตรงเนี้ยมันจะมีรอยค้ำๆ ซึ่งเราอะ กับเขาเรียกอะไรนะ กับขนตามันจะ แต่เราอะทำใกล้ เราทำช่วงรอยพับตรงนี้ของตาตัวเองไง ก็เลยไม่แน่ใจว่านี่ทำถูกหรือเปล่านะคะ ไปนะคะ อันนี้เขาน่าจะเป็นการดัดขนตา ซึ่งมันก็คงจะไม่ได้ยากอะไรนะ เราก็จะมาดัดขนตา แล้วก็ใช้ เป็นตัวนี้นะคะของ Maybelline นะคะ มองไม่เห็น โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่า โอเค มองไม่เห็นแน่เลยอ่ะ มันก็ประมาณนี้ อันนี้คือแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ขอบอกอีกทีหนึ่ง ก็คือ ก็ลุคมันก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนในนี้ เพราะว่าลูกตาเรามันไม่เหมือนกัน เราจะมีเป็น glitter ค่ะ ทุกคน จริงๆก็มีหลายอันนะ แต่เราก็ชอบอันนี้ไง อันนี้มันดูแบบฟุ้งๆดี นี่ เราใช้อยู่ปัจจุบันมันก็ประมาณนี้นะ มันเหมือนรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนมันฟุ้งอะที่สุดแล้วอะในความ glitter อะ เพราะมันเหมือนแบบมันแบบ ฟุ้งมากแม่ ไง โอ้ยเข้าตา ผงเข้าตาหมดแล้วค่ะแม่ <laughs> โอเค ถุงตาถุงใจเสร็จแล้วนะคะ โอ้โหแสบตา ก็จะเป็นที่ลิปสติกนะคะ ซึ่งลิปสติกอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ พูดยากอ่ะ เพราะว่า เราไม่มีอ่ะ เราก็จะมีเป็นสีแบบแนวตุ่นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดูสีนะ ซึ่งในคลิปในรูปภาพอ่ะ มันขาวใช่ป่ะ มันเวลาทามันก็จะอีกแบบหนึ่ง แต่ของเราจะสี ก็น่าจะใกล้เคียงเขาไหม เดี๋ยวเอามาเทียบดีกว่า น่าจะใกล้เคียงเขาไหม ไม่รู้ดิ ให้ดูก่อน มันก็ได้อยู่ถึงแม้จะคนละปากคนละแบบ ก็ คนเข้าข้างตัวสุดลิ้นเลยอ่ะ เรามาลองเลย มันมีบอกไหมวิธีทาปากอ่ะ ก็เอามาประยุกต์เป็นส่วนของเราแล้วกันนะคะ ก็คือเขาบอกว่าให้ทาคอนซีลเลอร์ให้ทั่วปากใช่ไหม ตืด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 อันนี้ก็ คิดว่าได้แล้ว แล้วเราก็เอาสีนูดเราอะ ทาข้างใน โอเค ได้ไหม โอเค <laughs> จะรอดหรือจะร่วงก็มาดูกันตอนนี้แหละ ต่อไปนะคะ ใช้สีที่เข้มกว่าทาบริเวณด้านในปาก โอ้ ประเด็นคือไม่มีด้วยจ้ะแม่ ไม่มีเลยค่ะ สีลิปที่เข้มกว่านั้นหรอ ไม่มีอะ เรามีแต่สีตุ่นๆอะ ไม่มีจริงๆนะ ลองดู สีเดียวกันไปหมดเลย สงสัยต้องไปซื้อหลายๆสีแหละ แสดงว่าเราเป็นคนชอบสีแนวแบบตุ่นๆอย่างนี้นะเนี่ย อ๋อ มันบอกให้เกลี่ยเกลี่ยหรือ burn ลิปด้วย ซึ่งเราไม่ได้ burn แบนโบแบนอะไรเลย ใช้มือเลยละกัน จะได้ไม่เสียเวลา ใช้ลิป ใช้มือ เกลี่ย ให้ทั่วริมฝีปากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเหมือนเกินปากออกมา เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เราก็อาจจะเดี๋ยวให้มันเกินโผล่ออกมา เราจะลอง ทาแล้วเราก็เอามือ แบบเบิร์นมันเข้าไป คือในรูปเนี้ยเหมือนเขาเป็นแบบขอบปากไม่มี แต่ซึ่งเรามีคะ เรามีเป็นมุมเป็นขอบเห็นชัดไง ฉะนั้น ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ งั้นก็เช็ด ให้มันเข้าที่เข้าทางเลย ลงร่องลงรอย เดี๋ยวเขาจะด่ามา เอ๊ะ เยคนนี้ เป็นอะไรเนี่ย เช็ดละ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปเขียนคิ้ว แล้วก็เดี๋ยวกลับมาให้ดู finish look อีกทีหนึ่งนะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ finish look วันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ คิดว่าเป็นยังไง <laughs> อะไร ก็มันจะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงตอนจบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้มันดูแบบสวยๆอะไรอย่างงี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ กับลุคแต่งหน้าแบบพีชหรือเปล่า ใช่ไหม แบบพีชหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาตรงไม่รู้จริงว่ามันพีชให้หรือเปล่านะ เพราะว่าแต่งตามที่มีในบ้านนะคะ เครื่องสำอางเนาะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย